ดูแต่ละคนแล้ว สะพานมันโยกครับสะพานมันโยก นี่นะครับโอ้ย โอ้ย ต้น
กด subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเนี่ยก็สู่ช่องตุลย์พาทั่ว
น้องตุลย์เปิดทริปแบบนี้โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยเรากำลังจะไปที่ไหนนี่
ค่ะ วันนี้ค่ะก็จะไปที่ ที่คีรีวงศ์
หมู่บ้านคีรีวงศ์นะ
ใช่อยู่
หมู่บ้านที่บรรยากาศอากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะ
ใช่
โอเคครับเราไม่ได้ไปสองสามปีแล้วนะวันนี้เรามีโอกาสนะไอ้ครั้งก่อนเห็นข่าวน้ำท่วมเยอะมาก
ใช่
เราจะไปดูว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ค่ะ
โอเคครับคีรีวงศ์ซิล
เนี่ยค่ะเราก็มาถึงคีรีวงศ์แล้วค่ะ
ครับผมสัญลักษณ์นะ คืออะไร
ค่ะ
สัญลักษณ์ของคีรีวงศ์ว่าเรามาถึงแล้วคืออะไร
ก็คือคำสาปนี่
สะพาน
สะพาน
อ่า
ใช่แล้วก็ข้างล่างก็จะมีปลาด้วย
เออข้างล่างมีปลาเยอะนะครับอ่าอันนี้คือสะพานคลองท่าดีนะของ
ใช่ ใช่
คีรีวงศ์นะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนสะพานเลยนะไปนำไปเลยไปซีอู
ค่ะ
ตอนนี้เราขึ้นไปบนสะพานนะครับ โอ้โหเนี่ยครับของชาวสวนนะสตอครับสดๆเลยครับเนี่ย สวยๆเลย
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทนครศรีธรรมราช สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ อีก ห้า กิโลเมตร
ว้าว โอ้โห สวยมากครับบรรยากาศนะครับ สวยมากๆเลย ข้างบนมีการตัด ตัด ตัดไม้กันแล้ว โอ้ โอ้โห ปลาเยอะ ฮะ ปลาปลาเยอะมากใช่ไหมอันนี้เป็นปลาพวงนะครับ ขนาด กิโลนะครับ เยอะมากๆเลย ไหนดูสิ โอ้โห ปลาพวงนะครับนี่นะครับ อือหือ ว้าว มีนกมาขอกินด้วยตุนเนาะ <laughs> ว้าว เยอะมากนะครับปลาพวงนะครับโอ้โหข้างล่าง อืม อือหือ
พูดถูกใจ
<laughs> อืม เป็นไงบ้างน้องตุล
สนุก
เรามาครั้งก่อนปลาปลาก็เยอะเหมือนกันนะแต่ครั้งก่อนน่าจะใหญ่ปลาขนาดน่าจะใหญ่กว่านี้ มาครั้งก่อนไม่มีนก <laughs> ครั้งนี้มีนกเออ เออ ว้าว อือหือ ยังไงสวัสดีครับคุณ เฮ้ยสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีจ้า
อยากว่า
โอ้ โอเคครับโอเค
เมื่อก่อนนะคะ ก็จะมีหินตรงนี้เต็มเลย
อ่าครับ
แล้วก็หินกระจายไปตรงนู่นไปเลย
มันอ่าหินตรงนี้เราก็ไม่รู้มันไปไหนนะครับแต่ว่ามันตื้นตื้นขึ้นเยอะนะน้องตัวนะ
จ้ะ
ตื้นแล้วก็ตอนเรามารอบก่อนอ่ะ
ไม่มีสะพาน
เรา เราเล่นน้ำตรงนั้นแถวนั้นแต่ว่าน้ำยังยังว่าลึกอยู่ในนี่น้ำตื้นมากเลย
ค่ะ ก็มีสะพานแขวนขึ้นมาด้วย
เออเขาทำสะพานแขวนข้างในครับเดี๋ยวเราจะไปที่สะพานแขวนกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศ ยังดียังดีเหมือนเดิมไหมบรรยากาศ
ดีเหมือนเดิม
อ่า อากาศยังดีเหมือนเดิมครับอ่า
เล่นน้ำอยู่
<laughs> อยากเล่นน้ำ
จ้ะ
<laughs> เนี่ยครับโอ้โหเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูครับข้างบนนะครับ น้ำท่วมตรงนั้นท่วมเยอะจริงๆครับโอ้โหสะพานแขวนไอ้ที่สุดท้ายนู่นนะเดี๋ยวเรา
ใช่
เราเดี๋ยวถ้าเรามีถ้ามันไปได้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู ที่ว่าไอ้ตรงสุดท้ายตรงนู้น โอเคนะ เซล
เนี่ยค่ะก็คือกิ่งกลางของสะพานแล้วก็ข้างบนเลย
อ่าครับจากสะพานแล้วก็จะมี ถึงข้างบนสุดนะที่รถเราจะไปถึงได้นะตรงนี้เป็นกึ่งกลางแล้วเมื่อก่อนไม่มีวิวอย่างนี้นะครับ
ใช่ ใช่
เพราะว่าไอ้เมื่อก่อนรกมากเลยครับ อันนี้คือ
แต่พอน้ำป่าไหลปุ๊บก็สวยเลย
น้ำ ใช่น้ำพัดนะครับ ก็ ปลาก็เยอะนะปลาเยอะมากนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าน้ำมันจะน้อยไปหน่อย
จ้ะ ค่ะ
อ่าครับความจริงน้ำมันต้องเยอะกว่านี้นะครับ ที่มันลงลงเล่นไม่ได้นะครับอ๋อนู่นมันมีท่าอยู่ตรงนู้นครับ เอาน่าจะเป็นท่าส่วนตัวครับนะของรีสอร์ทของอะไรนี่นะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรา เก็บภาพไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
โอเค see you
นะคะแล้วก็มาอยู่ที่สะพานแขวนอีกที่
สะพานสะพานแขวนตรงนี้เป็นสะพานแขวนที่แรกนะน้องตุนนะ
ใช่เป็นสะพานสะพานแขวนที่แบบสุดเลย
อ่า แต่ตอนน้ำท่วมไอ้นี่นะครับท่วม นี่ครับท่วมหมดเลย
ใช่
นะ โอ้ปลาก็ยังมีนะครับไอ้ตรงนี้ก็ตื้นไปเลย
ใช่
แต่เขาทำอย่างนี้สวยนะตุนนะไม่อันตรายนะข้ามข้ามทาง
ตื้นมาก
นี่
ตรงนี้น้ำแรงมาก
รถรถรถ <laughs> เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไปสะพานแขวนตรงนู้นนะน้องตุนนะ ฮะ เออ สวยมากครับสวยมาก มาใกล้ๆดิโยนใกล้ๆโยนใกล้ๆเดี๋ยวมันมาเอง นี่ไปเป็นปลาพลวงนะครับเป็นปลาพลวง โอ้โห มานี่นี่นี่โยนใกล้ๆนี่ อ่านี่มาแล้ว โอ้โห นี่ไม่กลัวคนแล้วครับเนี่ย <laughs> นี่ถ้าว่าเอาหม้อวางนี่มันกระโดดใส่แล้วเนี่ย <laughs> ว้าว เริ่มมาแล้วครับเยอะแล้วนะครับ นี่ครับโอ้ย โอ้ย <laughs> ต้น เอาเอาในถุงไว้พ่อเลย นี่นะครับดูดูนะครับ ว้าว ไม่กลัวเลยครับโอ้ย คิดถึงบรรยากาศวังปางแงะเลยนะฮะ เออ
นั่นนั่นนั่น
เออ
ท้องขาวๆ
เยอะเลย นี่ครับ โอ้โห เยอะมากครับเยอะมาก อืม ว้าว <laughs> เออ <laughs> ถ้วยสิครับ อันนี้อันนี้เขาเก็บในป่าเลยนะ
กาก็ไม่ปลากาไม่ได้ปลูกมัน เพราะว่ามดลูกมันกระตายมัน
เออครับ
มัน
อ๋อ ที่ว่าไอ้ถ้าว่ามันออกลูกแล้ว อ่า มันก็ตายเลยใช่ไหม
เอาเลยค่ะมีลูกยี่มีมังคุดกวนเย็นกวน
โอ้ โอ้โห
เอาไว้ได้ค่ะเหลือกได้เลยจ้า
เอาเนี่ยขายถ้วยเท่าไหร่ครับ
กอยกองอยู่บ้าบ้าเอากี่กองอ่ะ
เอากล่องเดียวครับ เอาไหมใครเอาบ้าง
มันคืออะไรเนี่ย
เอาสองกล่องสองกล่อง
อันนี้อันนี้กี่บาทเอง
ไอ้นาสิบลูก สองกองเหรอ
สองกล่อง ลองชิมดู กินตลอดทางแล้วตอนนี้ <laughs> เอาเถอะ กล่องละยี่สิบห้านะครับ มาแวะซื้อได้เลย เย็นๆเลย
เอาตอนนี้หลวงพี่เอามา
ครับผม
นะคะ
<laughs>
อันน่ะไหนกองอัน
ถ้า
ไปไป
ถ้าถ้ามีแบบ ไม่เคลือบน้ำตาล
อ๋อลูกรถเนอะลูกรถไม่เอามาไม่เอามาอยู่ในหน้าลาดดู
อ่าอยากกินแบบนั้นมัน
ไปเดี๋ยวเราไปบนสะพานแขวนกัน
ครับ
<laughs> ดูแต่ละคนแล้ว <laughs> สะพานมันโยกครับสะพานมันโยก
ว่ามันเป็นอย่างนั้น ไม่อยากเป็นเล่นนะ
บ้าแล้วเหยียบตรงน็อตดิเหยียบตรงเส้นนี่ ดูเราแม่มาเร็ว
เนี่ยก็จะกินลูกชุบกัน
เออลูกชกลอยแก้วนะ มันออกหนึบๆนะน้องตัวนะหวานหวานหนึบหนึบหอมหอมๆ อืม
เหนียว
เออเออออกเหนียวเหนียวนะหนึบหนึบใครมาก็ช่วยอุดหนุนนะครับร้านคุณป้านะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับอ่าร้านโน้นนะครับ อ่าอ่ายี่สิบห้าบาทนะ
กรอบมาก
โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ เซียว
ลูก
ลง นี่นะคะ เราลง ลงสะพานตรงนี้นะคะ กับคีรีวงศ์ โอ้ย
เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยวเราจะ
จริงเหรอ
ขึ้นไปดูนะตรงตัวนะไปขึ้นไปดูสะพานแขวนตรงนี้เขาทำใหม่นะครับ
แต่เองจะใส่แมสทำไมเนี่ย
อ่า เดี๋ยวดูมีที่เล่นน้ำไหมข้างล่างนี้
มีแต่ว่าน้ำตื้น
นะ เราขึ้นไปดูสะพานแขวนก่อนไป
เป็นสะพาน
ว้าว นี่เขาทำใหม่นะครับ
ดีกว่าสะพานนู้นอีกว่าเป็นสะพาน
<laughs>
วิ่งลง วิ่งนั่งถ่ายตรงนี้เดี๋ยวน้าไปนั่งห้อย
อืม
ว้าว โอ้ย โอ้
แต่ว่าน้ำตื้น
สะพานนี้ไม่โยกเลยอ่ะ
น้ำตื้นมาก
นี่ครับสวยมากๆครับ คีรีวงศ์ครับ ว้าว สวยไหมตุนนะ
สวยเพราะมีไฟ
กลางคืนนะน่าจะสวยมากๆนะ มาตุนนะ โอ้ นี่ครับสะพานใหม่ของเราครับ ให้ชวนเพื่อนๆมาหน่อย ฮะ
ขอเชิญชวนทุกคนให้มาเที่ยวที่คีรีวงศ์นะคะ
อ่าเป็นไงบ้างบรรยากาศ
สวย
สวยครับสวยมาก อ่า
แล้วก็มีให้อาหารปลาเยอะมากเลย
เออปลาพวงนะปลาพวงเยอะมาก
จ้ะ
โอ้โห โอ้โน่ที่เล่นน้ำ อ่าเดี๋ยวน้องจัดได้เลยนะ
ค่ะ
เซล
ไปนะคะก็เล่นน้ำ
<laughs> ทำไมร้อนเหรอ
ได้น้ำเย็น
น้ำน้ำเย็นไหม
เย็นมาก
น้ำเย็นนะแถวนี้ไม่มีปลาเลยครับ เนี่ยครับ ปลาไปอยู่เป็นจุดๆนะตามวังนะ เมื่อก่อนแถวนี้น้ำลึกนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ลึกแล้วครับ จนน้ำไม่มีก็ยังไงไม่รู้เหมือนกันน้ำไม่มีแล้ว เอาเล่นไปก่อนนะ
ปิดคลิปแล้วนะคะเที่ยวคีรีวงศ์
เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากแล้วก็น้ำก็เย็นมาก
น้ำเย็นมากนะเรามาครั้งที่สองนะน้องตุลแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงนะ
จ้ะ
น้ำตื้นลงอ่าโคลงใหญ่ขึ้นที่ที่เรานั่งพักที่เราว่าจะกางเต็นท์อ่าที่ถามเขากางเต็นท์รอบก่อนนะ อ่าเหลือนิดเดียวแล้ว รถก็ลงไม่ได้ตรงนั้น <laughs> โอเคฝากผู้สนับสนุนหลักของเราหน่อย
น้ำผลไม้จากคุณต้ามาเลยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่
และอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเราคือ
กล้วยฉาบคุณตั้มกินกับอะไรก็อร่อย
กล้วยฉาบคุณตั้มครับกินกับอะไรก็อร่อยนะ
ค่ะ
แล้วก็ อี พี นี้สนุกมากๆนะ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆโอ้โห แล้วก็ยังไง อี พี หน้าเราจะไปที่ไหน ติดตามด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขอทักทายด้วยนะคะ
ทางช่อง
ตุลย์พาทั่ว
ครับผม อี พี หน้าเราไปที่ไหนพบกันใหม่ติดตามด้วย See you
ตอนนี้เสื้อตุลย์พาทั่วขายแล้วค่ะตัวละสามร้อยบาททุกขนาดไซส์ค่ะ
ครับผมอุดหนุนกันได้เลย
สวัสดีค่ะนี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
คุณคุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ถ้าชอบแนะนำเลยติดตามได้เลยช่องตุลย์พาทัวร์ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกันเชิญทุกท่านเปิดดูได้เลยจะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลยรีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทัวร์ ชาดีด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 า ดีดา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 ชาดีดาดีดาโอ้ คุณคุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ถ้าชอบแนะนำเลยติดตามได้เลยช่องตุลย์พาทัวร์ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกันเชิญทุกท่านเปิดดูได้เลยจะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลยรีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทัวร์ ดีดาดีดาดีชา ดีดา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 วดีดาดีดาดีดาดีชาวดาวดีดาดีดาวโอ้โอ้ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกันเชิญทุกท่านเปิดดูได้เลยจะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลยรีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทัวร์